สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับนักเรียนสู่ห้องเรียนออนไลน์ รายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ ชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ ห้า ชั่วโมงที่ สิบสาม หน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ นาฏศิลป์ท้องถิ่นไทย บทที่ หนึ่ง นาฏศิลป์กับวัฒนธรรมท้องถิ่น เรื่อง ความสัมพันธ์ของนาฏศิลป์กับวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น
คำถามชวนคิด นักเรียนรู้จักวัฒนธรรม ประเพณีในแต่ละภูมิภาคอะไรกันบ้างเอ่ย ครูขอยกตัวอย่างนะคะ ภาคเหนือ ประเพณีฟ้อนผีปู่ย่า ประเพณียี่เป็ง ประเพณีอุ้มพระดำน้ำ ภาคกลาง ประเพณีทำขวัญข้าว ประเพณีเผาเทียนเล่นไฟ ประเพณีกวนข้าวทิพย์ ภาคอีสาน ประเพณีแห่ผีตาโขน ประเพณีแห่เทียนพรรษา ประเพณีบุญบั้งไฟ และสี่ภาคใต้ ประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุ ประเพณีสวดด้านและประเพณีลากพระค่ะ ความสัมพันธ์ของนาฏศิลป์กับวัฒนธรรมประเพณีไทย วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการแสดงท้องถิ่น ซึ่งการแสดงในแต่ละท้องถิ่นมีความงดงามและมีลีลาการร่ายรำที่แตกต่างกันออกไป ตามวัฒนธรรม ประเพณี ความเชื่อ และวิถีชีวิตของคนในแต่ละท้องถิ่นค่ะ ลักษณะการแสดงพื้นบ้านท้องถิ่นต่างๆ การแสดงพื้นบ้านของไทยมีลักษณะแตกต่างตามภูมิประเทศ ดังนี้ค่ะ ลักษณะการแสดงท้องถิ่นภาคเหนือ เน้นดนตรีและท่ารำที่ช้า นุ่มนวล อ่อนช้อยสวยงาม สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ เช่น ฟ้อนสาวไหม ฟ้อนเล็บ และฟ้อนเงี้ยว ลักษณะการแสดงท้องถิ่นภาคกลาง เน้นดนตรีและท่ารำที่คลึกครื้น สะท้อนให้เห็นชีวิตที่สนุกสนาน รื่นเริง มีชีวิตชีวาของคนในท้องถิ่นภาคกลาง เช่น เต้นกำลำเคียว ระบำเถิดเทิง และระบำชาวนาค่ะ ลักษณะการแสดงท้องถิ่นภาคอีสาน เน้นดนตรีและท่ารำที่สนุกสนาน สะท้อนให้เห็นชีวิตที่เรียบง่าย ยึดถือประเพณีความเชื่อต่างๆ เช่น เซิ้งสวิง แหย่ไข่มดแดง และฟ้อนภูไทย ลักษณะการแสดงท้องถิ่นภาคใต้ เน้นดนตรีและท่ารำที่รวดเร็วและสนุกสนาน สะท้อนให้เห็นวัฒนธรรม ความเป็นอยู่และประเพณี เช่น รองเงง ลอนแล ตาลีกีปัต และซัมเปงค่ะ
ภาระงาน งานชิ้นที่ สิบสอง เรื่อง ความสัมพันธ์ของนาฏศิลป์กับวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น คำชี้แจง ให้นักเรียนบอกลักษณะการแสดงของแต่ละท้องถิ่น พร้อมตกแต่งให้สวยงาม ค้นคว้าจากหนังสือเรียนหน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ตามแบบตัวอย่างเลยนะครับนักเรียน หรือนักเรียนจะออกแบบความคิดเป็น Mind Mapping อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับผม หรืออาจจะเขียนเป็นข้อๆ และตกแต่งให้สวยงาม และที่สำคัญนักเรียนอย่าลืมเขียนงานชิ้นที่ สิบสอง ด้วยปากกาสีแดง ไว้หัวมุมด้านขวาของสมุดด้วยนะครับ และชื่อชั้นเลขที่ ครับสำหรับชั่วโมงนี้นะครับ คุณครูมีเรื่องจะสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันชั่วโมงถัดไป สวัสดีครับ